สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ จะถ่ายออเดอร์ของเราเมื่อวานที่ส้มเพิ่งทำเสร็จไปบางส่วนนะคะ ค่ะนี่คือเราจะแพ็คที่เหลือเราแพ็คของส่งแล้วนะคะ อันนี้คือทำไปตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยจะอัดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งล็อตวันนี้ พร้อมกับของเมื่อวานที่ถ่ายคลิปไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น พวงกุญแจเค้กนะคะเพื่อนๆ เสียงงัวเงียนิดนึงนะคะเพิ่งตื่นค่ะ นอน6 โมงเช้า <laughs> นี่นะคะ นี่จะเป็นพวงกุญแจเค้กแล้วก็มีมาการองนะคะน่ารักมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกปัดน้อยๆห้อยด้วย มีดาวนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นสร้อยข้อมือนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะที่เคยถ่ายล็อตหนึ่งไปแล้วก็ล็อตนั้นส่งไปแล้ว แล้วก็ ที่ถึงคิวคนนี้แล้วนะคะ ก็เลยจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็กรอบรูปนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทำให้ดู นี่ค่ะ น่ารักมากเลย ของจริงสวยกว่าในรูปแล้วก็ที่ภาพถ่ายนะคะ นี่ค่ะ นี่น่ารักมากเลยนี่ค่ะ เป็นคุกกี้ผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นมาการองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งเลย ก็นี่คุกกี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคิตตี้คุกกี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ส่ง เมื่อวานแสงมันไม่สวยนะคะ เลยเอามาถ่าย อีกทีนึง อันนี้ยังส่งที่ ยังไม่ส่งนะคะ ส่งที่ออสเตรเลียนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวส่งเลย อันนี้ส่งเลยค่ะ ส่งพร้อมกับล็อตเมื่อวานนะคะ ที่ถ่ายไป นี่ค่ะ มีด้วย ก็อันนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คของ แล้วก็รีบไปส่งของพร้อมกับล็อตเมื่อวานนะคะ บ๊ายบายค่ะ